สวัสดีเพื่อนแฟนเมฟแฟน GartoonNew ทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้คือผมเต้คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้ครับผมก็จะมาสปอยอนิเมะ No Game No Life อี พี ที่สาม เล่มที่ห้า พอถึงตรงนี้แล้วครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเล่มที่ห้าเหรอ อี พี ที่สามเหรอ แต่ปกมันเขียนว่าตอนที่เก้าใช่ไหม ใช่แล้วนะครับ ที่ผมต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อที่ทุกคนจะรู้นะครับว่าผมสปอยอนิเมะมาจากเล่มไหนนั่นเอง การสปอยของผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่การสปอยตัวเต็ม บางคนนะครับอยากให้ผมอ่านตัวเต็มให้ฟังอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องเนาะ ผมจะเป็นการคัดกรองของผมเองเนาะว่าผมอ่านอะไรมาแล้วผมคัดกรองแล้วมาสปอยเนี่ย แบบนี้ดีกว่าเนาะเพื่อที่มันจะได้เป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราเนาะสำหรับผู้ไหนนะครับที่อยากจะหาหนังสือตัวเต็มมาอ่านหรืออยากจะรู้ข้อมูลตัวเต็มเลย หรืออาจจะหรืออาจจะอยากเพลิดเพลินไปกับหนังสือเลยเนี่ย ผมคิดว่าไปหาซื้อมาอ่านเองดีกว่าเนาะงั้นเราก็มารับชมคลิปของ No Game No Life ตอนที่เก้ากันเลย ภาพนะครับจะตัดมาที่เมืองหลวงเอลเคียในตลาดนั่นเอง ตอนนี้นะครับอิซึนะเนี่ยถูกสเตฟเนี่ยพามาซื้ออาหารปลาไม่ใช่อาหารปลาสิต้องบอกว่าเมนูปลานั่นเองให้กับอิซึนะ เพราะว่าสเตฟของเราเนี่ยสัญญาไว้นั่นเอง เดินมาได้สักพักนะครับสเตฟก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือก็คือสายตาของผู้คนที่เป็นผู้ใหญ่ชาวอิมานิตี้ที่มองมาทางอิซึนะมันมีความแค้นหรือความเกลียดชังต่อเวอร์บีดอยู่ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอิมานิตี้กับเวอร์บีดเนี่ยแข่งเกมกันมา แล้วเป็นทางฝั่งอิมานิตี้นะครับที่เสียดินแดนไปหลายครั้งทำให้สเตฟนะครับรู้สึกผิดต่ออิซึนะนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่น่าพาอิซึนะมาเลย ถึงแม้ว่าโซระกับชิโร่นะครับจะสร้างประเทศที่รวมหลายเผ่าพันธุ์เอาไว้ด้วยกันนะครับแต่ความแค้นจากอดีตเนี่ยมันก็ยังไม่หายไปสเตฟคิดเช่นนั้นอิซึนะของเรานะครับที่มีประสาทสัมผัสที่ไวอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะไม่รู้ตัวหรอกครับว่ามีคนกำลังมองอยู่ทันใดนั้นเองนะครับอิซึนะก็ถามสเตฟไปนะครับว่าทำไมถึงไม่เกลียดอิซึนะเลยคะอิซึนะของเรานะครับก็ให้เหตุผลมานะครับว่าก็เพราะว่าเบอร์วีดเนี่ยกับอิมานิตี้เนี่ยทุกคนเนี่ยถึงต้องถูกทรมานสเตฟก็คิดเช่นนั้นนะครับว่าทำไมตัวเองถึงไม่เกลียดอิซึนะที่เป็นเวอร์บีดนะสเตฟของเรานะครับก็รู้นะครับว่าอิซึนะของเราเนี่ยฉลาดมากเป็นคนที่สามารถที่ต่อกรกับฮูคูได้เลยแล้วเธอก็คิดนะครับที่อิซึนะทำไปเนี่ยก็เพราะว่าเป็นตามคำสั่งของผู้นำสูงสุดของเวอร์บีดและเพื่อความอยู่รอดของเวอร์บีดเองอิซึนะจึงจำเป็นต้องทำเช่นนั้น ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่สเตฟเนี่ยก็ไม่รู้เหตุผลนะครับว่าทำไมตัวเองถึงไม่เกลียดอิซึนะสเตฟนะครับก็เลยพูดกับอิซึนะไปตรงๆเช่นกันนะครับว่าฉันไม่เกลียดอิซึนะหรอกก็อิซึนะเนี่ยน่ารักขนาดนี้นะแม้ว่าในตัวของอิสเตฟนะครับจะไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงไม่เกลียดอิซึนะนะครับแต่คำพูดของสเตฟนะครับที่พูดออกไปเนี่ยก็เป็นความสัตย์จริงอย่างแน่นอนเพราะว่าอิซึนะนะครับได้กลิ่นนะครับมันเป็นกลิ่นของคนที่ไม่โกหกนั่นนะครับทำให้อิซึนะของเราเนี่ยแอบยิ้มมุมปากอย่างเงียบๆเหมือนเธอกำลังดีใจอยู่นั่นเองทันใดนั้นเองก็มีเด็กชาวอิมานิตี้เข้ามาทักทายเธออิซึนะมาเล่นเกมกันเถอะเด็กพวกนั้นนะครับมีท่าทีที่สนุกสนานไปกับอิซึนะนั่นทำให้สเตปของเรานะครับถึงกับใจเต้นแรงเลยทีเดียวเพราะนี่อาจจะเป็นก้าวแรกก็ได้ที่ทุกเผ่าพันธุ์อาจจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกล่าวความความเกลียดชังในอดีตไปแต่อิซึนะนะครับก็ตอบไปนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังยุ่งอยู่กับการซื้ออาหารเมนูปลาเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะทางพวกเด็กๆชาวอิมินิตี้นะครับก็บอกว่านั้นคราวหน้าต้องมาเล่นด้วยกันให้ได้นะแน่นอนนะครับว่าอิซึนะนะครับตอบตกลงไปผ่านนะครับว่าตัดมาทางโซระและชิโร่นะครับ ซึ่งกำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ โดยไม่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไร อัสลีที่กำลังโกรธอยู่นั่นเอง อัสลีเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเธอออกมา จากคำพูดของจีบิลภาพของสนามการต่อสู้ได้เปลี่ยนไป เผ่าพันธุ์อันดับสองของการจัดอันดับ Exit แฟนทัสมา อเวนไฮที่สถิตในร่างกายของอัสลีกำลังพูด เราไม่เข้าใจ เราไม่สามารถเข้าใจได้ แสดงคำตอบนั้นออกมาต่อหน้าเราซะ ต้องกล่าวก่อนนะครับว่าฟูเกลอัสลีเหล่าพวกฟูเกลของอัสลีและก็แฟนทัสมานะครับ เป็นบริวารที่ภักดีต่ออัลทอสเทพแห่งสงคราม ผู้ที่แพ้พ่ายในอดีต ทั้งสองคนนะครับไม่อาจยอมรับความจริงได้ ที่ตัวเองนั้นต้องสูญเสียเจ้านายไป ทั้งสองคนนะครับแฟนทัสมาและเหล่าฟูเกลเนี่ยได้มีชีวิตอยู่รอดมาเพื่ออะไรกันตลอด หกพัน ปี เพื่ออะไรกัน อาวุธที่ไร้เจ้านายก็ไร้ความหมายที่จะอยู่ต่อไป และจากนั้นนะครับเหล่าฟูเกลมากมายนะครับก็ได้รวบรวมความรู้จากทุกที่นะครับเพื่อค้นหาความหมายว่าตัวเองอยู่ไปเพื่ออะไร แต่ณจุดๆนี้นะครับก็มีฟูเกลอยู่ตนหนึ่งนะครับที่ต่างออกไป ฟูเกลตัวนั้นมีชื่อว่าจีบิลฟูเกลหมายเลขสุดท้ายที่อัลทอสสร้างขึ้นแต่เจอกับความหมายของการมีชีวิตอยู่ มันคืออะไร ทำไมอาวุธที่ไร้เจ้านายอย่างพวกเราถึงมีชีวิตอยู่กันจีบิลทันใดนั้นเองครับปืนใหญ่นะครับก็ยิงผ่านทะลุหน้าอกของอัสลี ทุกคนนะครับต่างงงครับกับฉากนั้นโซล่านะครับได้ใส่ word ลงไปนะครับโซล่าของเรานะครับได้สร้าง word ขึ้นมา และสร้างปืนใหญ่ยิงผ่านอัสลีนั่นเอง หน้าอกของเธอนะครับเป็นรูโบเลยนั่นเองพัมนะครับที่ได้สติมานะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับ พัมนะครับได้พูดนะครับว่าเฮ้ยโซล่าแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยโซล่านะครับได้บอกว่ากำลังกดข้ามอีเวนต์ไงทางพัมของเรานะครับก็เหมือนจะร้องไห้เลยนะครับเพราะว่า จะกดข้ามบ้าอีเวนต์อะไรของแกนี่มันตัวตนอันดับที่สองเชียวนะโซล่านะครับก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็ได้พูดว่าเฮ้ยมันนานไปแล้วคำพูดน่ะให้มันจบอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า วิซะมันเหลือเวลาอยู่ เก้า นาทีนิดๆนะครับก่อนที่จะครบ หนึ่ง ชั่วโมง และโซล่าก็ชนะอย่างใสๆนั่นเอง แต่ทันใดนั้นเองนะครับโซล่าก็พูดนะครับว่าเราเนี่ยต้องไปไล่จับพวกฟูเกลอีกประมาณ สองถึงสาม ตัว เพราะว่าเราเนี่ยกำลังขาดคันจิอยู่นั่นเอง เพื่อที่เราจะได้ชนะอย่างสมบูรณ์แบบ แผนการของโซล่านะครับจะสมบูรณ์ได้นะครับ แต่ตอนนี้ขาดคันจิไปประมาณ สาม ตัวนั่นเอง พวกฟูเกลนะครับที่กำลังเดินตามมาไม่ใช่เดินตามสิต้องบอกว่าบินตามไล่ล่าพวกโซล่าอยู่เนี่ยนะครับในตอนแรกนะครับโซล่าก็คิดแล้วว่ายังไงก็ต้องเข้าปะทะนะถึงจะเสี่ยงยังไงก็ตามแต่และในกลุ่มนั้นนะครับมีฟูเกลอยู่ประมาณแปดตัวแล้วก็มีอัคระที่จำเป็นอยู่ พวกนั้นนะครับมุ่งหน้ามาเผชิญหน้ากับโซล่าและชิโร่ แต่ทันใดนั้นเองนะครับสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดนะครับก็เกิดขึ้นฟูเกลเหล่านั้นนะครับทั้งแปดตนเนี่ยมาคุกเข่าต่อหน้าของพวกโซล่าท่าทางของเธอนะครับเหมือนกับจีบิวไม่มีผิด และก็พูดขึ้นว่าคันจิพวกนี้จำเป็นสินะคะทำเอาพวกโซล่าและชิโร่นี่งงเลยนะครับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมล่ะฟูเกลทั้งแปดตนเนี้ยถึงมาให้คันจิกับตัวเองอย่างง่ายๆแบบนี้ แล้วคำตอบที่ได้มานะครับนั่นก็คือฟูเกลพวกเนี้ยต่างก็เป็น เอฟ ซี ของโซระและชิโร่นั่นเอง ก็คือเหตุผลที่พวกนางเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ก็เพราะว่าอยากได้บัตรจับมือ อยากได้บัตรขอลายเซ็น อยากได้บัตรที่จะอยู่ด้วยกันกับพวกโซระและชิโร่ซึ่งนะครับ คนที่จะชนะเนี่ยก็จะได้ไป กลับกันนะครับ ถ้าเกิดพวกโซระชนะเนี่ย พวกโซระเนี่ยก็จะได้ พวกเธอเนี่ยมาเป็นพวก เป็นพวกในที่หมายถึงว่ามาช่วยหาหนังสือนะ มันยังไม่ได้มาเป็นผู้ปกครองอย่างแท้จริงเหล่าฟูเกลพวกนี้นะครับ ต่างก็ยอมรับในตัว master คนใหม่เหมือนกับจีบิลเพราะจีบิลเนี่ยได้เขียนถ่ายทอดเรื่องราวของ master ของเธอนะครับแพร่กระจายไปให้เหล่าฟูเกลทั่วไปได้รู้นะว่า master คนใหม่ของเราเป็นยังไง มีหลายคนนะครับที่ยอมรับใน master คนใหม่ที่เป็น Immunity แต่ก็มีหลายคนที่ยังไม่ยอมรับนั่นเอง อย่างเช่นอัสลีเป็นต้น ถึงตอนนี้นั้นนะครับเหล่าฟูเกลพวกเนี้ยต่างก็แบบเฮ้ยเราไม่อยากได้บัตรจับมือละ แต่ตอนนี้อยากให้เหล่า master คนใหม่เนี่ยหรือคือ master ในอนาคตเนี่ยช่วยพี่อัสลีที พี่ใหญ่ของเรา ตอนนี้อัสลีกำลังเจอกับปัญหาใหญ่อยู่ เธอนั้นไม่สามารถเข้าใจได้พวกโซระและชิโร่นะครับ ต่างก็มองหน้ากันแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างร่าเริงนะครับว่า เอาแล้วจีบิวหลอกใช้พวกเรานี่เอง แต่โซระและชิโร่นะครับก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรนะครับ ประมาณว่า เฮ้ยจีบิวนี่ใช้คนเก่งจริงๆเลยนะ จากนั้นนะครับพอรับคันจิจากฟูเกลทั้ง แปด ตนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เงื่อนไขในการเคลียร์ก็สำเร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับพวกโซระและชิโร่เนี่ยก็พุ่งไปหาอัสลีพุ่งไปหานี่คือหมายถึงว่าไปหาอัสลีนะครับเพื่อไปทำให้เธอเนี่ยได้รู้สักทีว่าเธอเกิดมาเพื่ออะไร ทางโซระนะครับลบสิ่งกีดขวางนะครับต่างๆนะครับที่อัสลีสร้างขึ้น ทำเอาพัมเนี่ยกลืนน้ำลายเฮือกเลยนะครับ และในทันใดนั้นเองนะครับโซระและชิโร่นี่ก็พูดขึ้นมานะครับว่าเอาพัม ถึงเวลาที่แกจะต้องออกโรงแล้วเวิร์ดนะครับได้สร้างคันจิขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นคันจิคำว่าคันจิที่มีชื่อว่าจิ ซึ่งแปลในภาษาไทยนะครับก็คือเลือดนั่นเอง พัมนะครับได้แต่งงนะครับต่างก็งงเฮ้ยจะให้ทำอะไรเหรอ พอเห็นเลือดหนึ่งหยดนะครับพัมก็ถึงกับกลืนน้ำลายเฮือกเลยครับว่า เฮ้ยจะให้เรากินเหรออะไรอย่างนี้เนาะ ทางโซล่าก็บอกนะครับว่ากินเข้าไปแล้วเราไปลุยกันเถอะ เมื่อมาถึงหน้าอัสลีนะครับโซลาและกับชิโร่นะครับก็พูดขึ้นมานะครับว่านี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ จีบิลเนี่ยเดิมพันด้วยชีวิตของเธอเลยนะ ถึงอย่างนั้นอัสลีนะครับก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่าเฮ้ยแล้วมันยังไงล่ะคำตอบของการมีชีวิตของเรามันคืออะไร โปโซลาและชิโร่นะครับก็เร่งความเร็วปีกของเธอนะครับเพื่อหลบหนีเนาะแต่ต่อหน้าความเร็วนะครับ ที่มีต่ออัสลีนะครับอัสลีนั้นเร็วยิ่งกว่าความเร็วอีกนะต้องบอกอย่างนั้น แฟนทัสมานะครับเป็นพลังที่ไร้ขีดจำกัดอยู่แล้วนั่นเอง มาไร้ประโยชน์มากที่จะเร่งความเร็วหนีต่อหน้าอัสลี โซลาและชิโร่นะครับไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้นะครับหลังจากพูดไปว่าเธอนี่มันไม่เข้าใจอะไรจริงๆอัสลีของเรานะครับปรากฏตัวมาต่อหน้าทั้งสองคนนะครับแล้วก็ จับโซระและชิโร่ได้อยู่คามือนั่นเองเธอนะครับรู้สึกเสียใจนะครับว่าเฮ้ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเกมที่จบลงเธอก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่าความหมายในการความหมายในการมีชีวิตของเธอเนี่ยมันคืออะไรแต่เธอก็กลับงงนะครับว่าเฮ้ยแต่ก็มีฟูเกลจำนวนมากมายเลยนะครับที่เป็นรุ่นน้องของเธอเนี่ยเข้าใจแล้วซึ่งก็เป็นฟูเกล เอฟ ซี ของโซระและชิโร่นั่นเอง ในทางกลับกันนะครับณตอนนั้นเองนะครับโซระและชิโร่นะครับที่โดนจับอยู่นะครับก็พูดขึ้นมาว่า อย่าฆ่าเราเลยนะแท้ที่จริงแล้วนะครับมันคือพามที่ใช้เวทมนต์ในการอำพรางหลังจากได้รับเลือดเพียงหนึ่งหยดเท่านั้นเอง สามารถหลอกสายตาของฟูเกลและแฟนทัสมาได้ ในตอนนั้นเองนะครับวินาทีก่อนที่มันจะจบเนี่ยก่อนที่จะครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย โซระและชิโร่เนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็สร้างสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นขึ้นมาได้นะครับ นั่นก็คือสร้าง Word ขึ้นมาจงมีชีวิตอยู่ต่อในโลกที่เล่นผูกมัดซะพวกโซระและชิโร่นะครับตะโกนออกไปเช่นนั้นผลของ Word นั้นนะครับทำให้อัสลี่ของเรานะครับ ไม่มีพลัง และเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งที่ไร้พลังนั่นเองแล้วในที่สุดนะครับนางก็เข้าใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคำตอบมันง่ายมากนะครับสำหรับคำตอบที่ถามว่า อัสลี่มีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร คำตอบนะครับคือไม่ต้องเข้าใจหาอะไรเลยนั่นเองแค่มีชีวิตอยู่ต่อไปและสร้างเป้าหมายของตัวเองให้ได้ก็พอมันก็เหมือนกับ จี วิว นั่นเองเหล่าฟูเกลนะครับเป็นอาวุธที่ไร้เจ้านายมาเป็นตลอดนั่นเองที่มีเจ้านายได้รับคำสั่งมาจากเจ้านายโดยตลอดพอเจ้านายไม่อยู่แล้วนะครับก็ไม่มีคำสั่งพอไม่มีคำสั่งก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ในตอนนั้นเองนะครับโซล่าก็พูดขึ้นว่าถ้าเกิดอยากจะมีชีวิตอยู่ ก็มีสิวะก็สร้างเป้าหมายของตัวเองขึ้นมาดิแต่มันจะไปยากอะไร พวกเธอน่ะมันก็เหมือนเกมเมอร์ที่ไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้พอถูกเจออีเวนท์ที่ปรับให้แพ้เพียงครั้งเดียวพวกเธอก็ถอดใจแล้วก็บอกว่ามันเป็นเกมที่ห่วย แบบนี้ไม่เรียกว่าเกมเมอร์หรอกนะคำพูดของโซล่านะครับก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยพอเจออีเวนท์ที่ถูกปรับให้แพ้เพียงครั้งเดียวเนี่ยก็บอกว่าเป็นเกมที่ไม่น่าเล่นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เกมเมอร์แล้วนะเว้ย อย่างน้อยนะครับ พอแพ้แล้วนะครับก็กลับมาเริ่มต้นใหม่สิมาลองเล่นใหม่ดูเราจะรู้ว่าเกมมันสนุกแค่ไหนอ่าและในตอนนั้นเองครับอัสลี่ของเราก็ได้ตระหนักนะครับว่าโหกว่าตัวเองจะเข้าใจได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานานมากเลยนะ ก็คือสรุปแล้วไม่ต้องเข้าใจอะไรเลยก็แค่มีชีวิตอยู่ต่อไปเท่านั้นเองหาเป้าหมายของตัวเองให้เจอก็พอพออัสลี่เข้าใจแล้วนะครับอัสลี่ก็เหมือนจะว่าจะ ดีใจนะครับก็เออได้เจอความหมายที่แท้จริงเลยครับแล้วนางนะครับก็เหมือนกับว่าอยากจะอยู่ในร่างนี้อีกสักพักหนึ่งเนาะร่างที่ไร้พลังร่างที่เหมือนกับมนุษย์ร่างที่ต้องดูดร่างที่ต้องถูกแรงโน้มถ่วงเนี่ยดึงเอาไว้นั่นเองตัดภาพมาทางด้านของสเตฟนะครับที่ตอนนี้เธอเนี่ยได้อ่านหนังสือที่อิสนะเนี่ยหามาให้นะครับแล้วในที่สุดนะครับเธอก็เจอบันทึกแล้วนะครับบันทึกที่ว่าทำไมเจ้าหญิงแห่งเซเลนเนี่ยถึงหลับไหลไปตลอดกาลภาพนะครับก็ตัดมาทางโซระและชีโร่นี่แหละที่ได้รวมเหล่าพวกฟูเกลเนี่ยมาช่วยหาหนังสือแต่ก็ยังไม่เจอคำตอบสักทีนะครับว่าทำไมนะครับเฮ้ยทำไมเซเลนเนี่ยหรือเจ้าหญิงเซเลนถึงหลับไป จนท้ายที่สุดแล้วนะครับคนที่อ่านเกมขาดแล้วก็คืออ่านเกมที่เซเลนหรือเจ้าหญิงเซเลนเนี่ยสร้างขึ้นมาในขาดเนี่ยและเงื่อนไขในการปลุกขึ้นมาเนี่ยก็คือชิโร่นั่นเอง ทำเอาโซล่าของเราเนี่ยครับถึงกับหงอยเลยนะครับเพราะว่าหน้าที่ในการอ่านเกมล่อหลอกหลอกลวงเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนเป็นพี่อย่างโซล่าซึ่งนั่นนะครับทำให้ชิโร่เนี่ยที่ไม่เคยชนะในการคาดเกมหรืออ่านเกมหรือคาดเดาเกมอะไรเนี่ยชิโร่เนี่ยดีใจอย่างมากเลยครับที่สามารถอ่านเกมชนะขาดชนะพี่ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอเธอนะครับดีใจอย่างมากนะครับเล่นเอาโซล่าของเราเนี่ย รู้สึก หงอยอะคือแบบว่าฮูฮาคูจะมีหน้าที่ใช่ไหมแล้วเธอแล้วแล้วโซล่าก็คิดว่าเฮ้ยตัวเองก็แบบเฮ้ยตัวเองก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นฮูฮาคูแล้วนะสิเพราะว่าตัวเพราะคนน้องเนี่ยทำได้หมดเลย อ่า แล้วภาพนะก็ตัดมาที่เมืองของเซเลนนั่นเองนะครับแล้วใน part นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับใน part ต่อไปนะครับก็จะเป็นเงื่อนไขในการเคลียร์นะครับ นั่นเงื่อนไขในการเคลียร์เกมของเจ้าหญิงเซเลนนั่นเองซึ่งต้องบอกว่ามัน peak มากๆเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคำถามนะครับที่ทุกคนถามเข้ามากับผมนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำสลามต่อไหมทำไหมทำครับผมงานหนังสือครั้งที่ยี่สิบห้าครั้งนี้ใช่ปะใช่ครั้งที่ยี่สิบห้าไหมไม่รู้นะ คือในงานหนังสือแห่งชาติครั้งเนี้ยมันมีหนังสือออกมาสองเล่ม สิบเอ็ดและสิบสองซึ่งผมนะครับก็ได้ฝากคนรู้จักคนหนึ่งครับให้ไปซื้อมาหรือก็คือหิ้วมาให้ผมนั่นแหละซึ่งพี่เขาก็ใจดีมากเลยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่เอาค่าหิ้วเขาจะซื้อให้โดยที่จ่ายค่าโอนและค่าอะไรไปแค่นั้นเองเนาะซึ่งหนังสือนะครับก็จะมาหลังจากวันจันทร์นี้นั่นเองนะครับเพราะว่าหนังสือเนี่ยจะมา หลังจากวันจันทร์หรือก็คือวันที่สิบสองก็คือวันที่เล่มสิบสองออกนั่นเองนะครับสำหรับสลามเนาะแล้วผมนะครับก็ยังจะทำอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะครับซึ่งทำไมตอนนี้ผมหันมาทำ No Game No Life นะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรดีในหนังสือเล่มที่สี่ถึงเพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรดีในเรื่องสลามในตอนนี้เนาะก็ตามนั้นแล้วกันเนาะ ไม่ต้องห่วงนะครับทำแน่นอนครับออกมาอย่างเร็วแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็จะมีการเจาะลึกข้อมูลของสลามด้วยเพื่อเป็นการที่ทุกคนจะได้รู้นะครับว่าผมทำสลามเนาะเออก็เนาะเออพูดก็พูดมามากแล้วนะครับก็เอาไว้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ผมจะพยายามหานิยายเล่มอื่นมาทำมั่งนะครับจะได้จะได้ไม่เบื่อกันเนาะสำหรับ No Game No Life แล้วก็สลาม ทุกคนอาจจะถ้าอยากให้ผมทำเรื่องไหนก็บอกได้นะครับผมจะพยายามไปซื้อหนังสือนิยายมาเออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับคนที่อยากให้ผมทำนะครับแนวทางของผมนะครับมันคืออ่านมาจากนิยายแล้วก็สปอยเนาะ